พี่น้องจ้า แจ่วจ่อมกุ้งค่ะพี่น้อง ยั่วๆจ้า น้ำลายแตก <laughs> ค่ะพี่น้อง แจ่วกุ้ง แซ่บมาก ต่อค่ะ บักม่วงจ้าพี่น้อง เนาะ แซ่บไหมอ่ะ กุ้งเน้นๆค่ะ กับมะม่วง แซ่บมาก ต่อค่ะ เดี๋ยวเอิ้นพี่วัดมา มาพี่วัด มา มา <laughs> อ่ะ
อ้าย ผมว่ากระสับอ่ะ
ก็ลงมาค่ะ ให้ท่านผู้ชมดูด้วยค่ะ ย่อย เป็นยังไงคะพี่น้อง ไปถามพี่น้อง เป็นยังไงคะ เป็นยังไงพี่วัด <laughs> อันนี้เฮาเอาจ่อมกุ้งเฮ็ดค่ะพี่น้อง
รสเด็ดเนาะ รสเด็ด
น้ำลายแตกขนาดกินนำกันอยู่เด้เนี่ย โฟกัสเอาเลย ลูกสาวก็สู้ตายค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำจิ้มสูตรนี้น่ะ เอาไปนึ่งแล้วนะคะ เอาจ่อมกุ้งลงนึ่งแล้ว อ๋อ งานแดงเก่งแล้ว <laughs> ดีมาก